เอ้ย อะไร <laughs> สไปเดอร์แมนมาไง เอาละครับก็กลับมาพบกับเกม Battle Royale Tycoon นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปรับปรุงตรงนี้นิดนึงนะครับ ดูมันไม่ค่อยสวยอะนะ เดี๋ยวขอตัดวาร์ปไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ปรับปรุงสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนะ แต่ว่าดูดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสนามฝึกยิงเป้านะ ยิงขวดยิงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือฝึกยิงเป้าระยะไกลนะครับ แล้วก็อันนี้คือสนามดวลปืน 1-1 นะ ก็ดูสบายตายิ่งขึ้นนะครับ 1-1 แล้วก็อันนี้คือชิงธงนะครับ เป็นทีมละ3คน ผมก็เพิ่มคนงานไป6คนแล้วนะ ช่วยกันทำ นี่ดูสบายตายิ่งขึ้นนะครับ ไม่ค่อยรกเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวขอดูความต้องการของลูกค้าหน่อยนะว่าต้องการอะไรบ้าง เหมือนว่าคิวบางทีมันนานไปนะ อาจจะต้องทำเพิ่มนะครับ ทำอีกสนามหนึ่งอะนะ ที่พอไหม ขอดูแป๊บ ที่มันก็ไม่ค่อยกว้างแล้วนะ การวิจัยก็วิจัยถึงไหนแล้ว เงินมีอยู่ประมาณ 9,000 กว่า วิจัย 3,000 ขยายไปก่อน เดี๋ยวจะขยายมาหมดเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวทำเป็นโซนขายน้ำขายอาหารอีกโซนหนึ่งตรงนี้ดีกว่านะครับ มีห้องน้ำด้วย เนี่ยยิงกันโคตรมัน ดูทีมเดธแมทดีกว่า วางปืนแล้วครับ เข้ามา6คน มาแล้ว ดูดีว่าใครจะชนะ อันนี้ฝั่งสีน้ำเงิน อันนี้ฝั่งสีแดงนะครับ มาแล้ว มาแล้ว ยังไง หยิบไปแล้วครับ สีแดงหยิบไปเฉย โห เจอระเบิดแฟลชเข้าไป สีแดงได้ไป1 เอาสีน้ำเงิน เอาคืน จังหวะนี้ เติมเลือดด้วย อุ้ย อีก1อัน ยังไง สีแดงไปแล้ว โห สีแดงได้ไป2ครับ สีแดงชนะไปนะ 2-1 อาจจะเห็นว่าเหมือนมันไม่ balance กันนะครับ แต่จริงๆมันก็ balance กันแล้วนะ เนี่ย ถ้าดูอย่างเงี้ย ก็ balance กันนะครับ แบ่งครึ่ง ตรงกลางเท่ากันนะ แล้วแต่ดวง ส่วนที่กำบังพวกนี้ผมก็แบบลองสร้างให้มันไม่เหมือนกันดูแล้วกันนะ จะได้แบบมีความหลากหลายหน่อยนะครับ แต่โดยรวมก็ balance กันแหละ วิจัยเสร็จยัง โอเคเสร็จแล้วนะครับ ลองวิจัยอีกสักอันหนึ่งเลย นี่ใหญ่สุด 4,000 วิจัยไปเลย อุ้ยพื้นที่ก็ใหญ่เหมือนกันนี่หว่า ใหญ่อยู่นะ อ๋อแต่มันก็ได้แค่นี้เอง เดี๋ยวลองดูอันใหญ่สุดนะว่าจะ หมดเลยหรือเปล่า Park size 3เมื่อกี้ผมวิจัยไอ้กู้ระเบิดด้วยนะ เดี๋ยวลองสร้างดูนะครับ เอ้ย อะไร <laughs> สไปเดอร์แมนมาไง สเปนเด็ก สเปนเด็กแมนมาสไปเดอร์แมนมาเฉย นี่ต่อคิว ไปฝึกยิงปืนนะ สไปเดอร์แมน เอาว่ะ ผมว่าเดี๋ยวเช้าต้องมาแน่นอน จังหวะนี้ ขนาดสไปเดอร์แมนยังมาครับ แขก VIP ซะด้วย ลองดูดิว่าจะยิงแม่นแค่ไหน นี่ก็สำเร็จไปเรื่อยๆ เงินมันดูมันน้อยๆอ่ะ เหลือ 5,000 เองสไปเดอร์แมนใกล้มาแล้วครับ อีกนิดนึง โอเคมาแล้วดูดิ ฝีมือจะเป็นยังไง แต่มันแค่เป็นสนามฝึกยิงปืนน่ะ ยังไม่ได้สู้จริงๆนะครับ อ้าวเขาบอกว่าหิวอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวสร้างตรงนี้เลยแล้วกัน เป็นโซนร้านค้าแล้วก็ ห้องน้ำ ตรงเนี้ย น้ำ แล้วก็ห้องน้ำ พอไหมเท่านี้ ทางเข้า ทางออก ห้องน้ำ 3 ห้องพอดี แล้วก็คิวยาวมาทางนี้ ถนนมานี่ ไม่ใช่เด ใจเย็น หอยต้องขึ้นมาอย่างนี้ไว้ โอเคสไปเดอร์แมนไปไหนแล้ว ใจเย็น เปิดห้องน้ำก่อน เปิดก่อนนี้ เอา worker ไม่พอ โอเค ยัดเข้าไป โอเค จะได้กระจายมาตรงนี้นะครับสไปเดอร์แมนไปซื้อน้ำว่ะ แล้วก็เงินเหลือ 3,000 arena กู้ระเบิด ผมต้องการ 4,000 นะครับ เงินไม่พออ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าสนามฝึกยิงปืนคนก็ใช้เยอะนะ งั้นขอสร้างอีกสนามหนึ่ง ตรงนี้ ไม่ใช่ดิผมจะวางด้านข้าง ขยายไปดิ ใหญ่เกิน เอ้ามันขยายลงมาไม่ได้อะ ขยายลงมาไม่ได้ว่ะ ไม่รู้บางทีมันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับมันไม่ยอมลงมา งงเหมือนกัน อาจจะเป็นบั๊กก็ได้ ได้3ช่องอาวุธใส่นี้กัน1 2 3แล้วก็ประตูทางเข้า คือมุมมองมันก็มองยากนะครับ มองยากอยู่ ทางออกมาทางนี้ ทางเดิน ให้เอาเป็นรอคิวเลยก็ได้ โอเคต้องรอคิวตรงนี้ คนใส่ไป3คน worker ไม่พอ ตังก็หมดแล้วอะ <laughs> ตังหมดครับ เปิด กระจายมาฝั่งนี้ กระจายกันไหม เพิ่มเงินได้ไหมอันนี้เพิ่มเงินไม่ได้นะ ผมอยากให้มุมกล้องมันดีกว่านี้ว่ะอันนี้มันงงๆอ่ะหมุนไม่ได้ อ๋อตรงนี้คือแบบความสวยงามโคตรเยอะ ลองตกแต่งตรงนี้บ้างไหม น้ำพุ มีน้ำพุด้วยแล้วก็ หญ้านิดนึง ตังเหลือ1,000 เดียว ตังแทบไม่พออ่ะ ตังไม่พอ เฮ้ยนี่ไม่ต้องจ่ายตังค์เหรอวะ ใช้ฟรีเว้ย ใช้ฟรีก็จัดไปดิ นี่เป็นกระถางต้นไม้แล้วกัน ตกแต่งนิดนึงครับ แล้วก็เสาไฟ สีเขียวเยอะขึ้นแล้ว <laughs> สไปเดอร์แมนรอนานว่ะ รอยิงปืน ก็ทำไงดีอะเงินไม่พออะ เพิ่มเงินเยอะๆเหรอ เพิ่มอีกหน่อยนึงอันไหนเพิ่มได้เพิ่มหน่อย ตังจะไม่พอแล้ว นี่ขอคนงานเพิ่มคนนึง ไม่ได้ จ้างเพิ่มคนนึง ช่างซ่อมก็รู้สึกว่า มีอยู่4คนนะตอนนี้ กำลังดี การวิจัยเอาออกไปหน่อยได้ไหม ออกไป2คนไป เพราะว่าตังค์ไม่มีวิจัยแล้ว <laughs> ตังค์หมด มีให้กู้ไหมเนี่ย น่าจะไม่มีนะครับ เงินลดเรื่อยๆ <laughs> ต้องรอเวลาอย่างเดียวนะครับรอเวลาให้เงินมันเยอะนะ เหลือ1,000 กว่าเหรียญเนี่ย นี่ก็ยิงกันมันเลย โอเคสไปเดอร์แมนออกไปแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่บอกว่าหิวน้ำหิวข้าว แล้วก็เบื่อนะ ว่าอาจจะ ตอนนี้มีแขก VIP มาอีกแล้วนะครับเปอร์เซียนะ เปอร์เซียน ใครก็ไม่รู้ 4,000 มีเงิน 8,000 เดี๋ยวลองสร้างที่กู้ระเบิดดูแล้วกันนะครับ อ๋อเนี่ยสวนก็ขยายไปนู่นหมดแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ทำเป็นสนามฝึกยิงปืนแล้วกันแต่จริงๆผมอยากขยายตรงนี้ว่ะ ขยายให้มันได้ยาวขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยลบทำใหม่ก็ได้มั้งตรงนี้ กู้ระเบิดก็บนนี้เลยแล้วกันเนี่ยกู้ระเบิด เอาใหญ่พอๆกัน40 16แล้วกันนะ40 16แล้วก็กู้ระเบิด คล้ายๆกันนะ ทางเข้า ทางออก กำแพงกั้นไว้ เอาเป็นปืนอะไรดี ปืนลูกซองไหมอันนี้ ลองลูกซองมายิงแล้วกัน เล่นกันกี่คนน่ะ เล่นกัน6คนนะครับ ลองใช้เป็นลูกซองแล้วกัน1 2 3 4 5 6จุดสี น้ำเงิน 1 2 3สีแดงฝั่งนี้1 2 3แล้วก็ระเบิด ลูกเดียวนะครับ ตรงนี้น่าจะกลางนะ โอเคตรงนี้แหละกลาง แล้วก็มี ที่กำบัง คล้ายๆกันแล้วกันนะเป็นห้องเล็กๆกู้ระเบิด แล้วก็กำแพงใหญ่ กำแพงใหญ่1อัน นี่อันหนึ่ง แล้วก็มี กำแพงใหญ่ยาวมาตรงนี้ สร้างสลับกันแล้วกัน กำแพงเล็ก โอเค ตรงนี้มีกำแพงเล็กสักอันหนึ่ง ประมาณนี้ กำแพงใหญ่ กำแพงใหญ่ก็เอาล้อมที่เกิดไว้แล้วกัน บังสายตา โอเคก็จะวิ่งมาปุ๊บแล้วก็มาบูกันตรงนี้ ตรงนี้ขอเจาะรู กำแพงเล็ก มานี่ สร้างคล้ายๆกัน ตรงนี้กำแพงเล็กมานิดนึง ปึ๊บปึ๊บตรงนี้กำแพงยาวมา เอ้ย เปอร์เซียกลับแล้วเหรอวะโคตรไว กำแพงมานี่ ประมาณนี้ก็ได้มั้ง ลองดูเท่านี้ ระเบิดตรงกลางพยาบาล1อัน2อัน3 4ระเบิดแฟลช1อัน2อัน น่าจะพอนะเท่านี้ ค่าข้าวขอเก็บเยอะๆเลยครับ กู้ระเบิดระเบิดมันแพง เอาสักนี่เลย 39.99 คนงานอัดไปสัก4คนไม่พอ1 2 3ตั้งไป45คนไป อัดไป6คนเหมือนกัน แล้วก็ทางเข้า คล้ายๆกันนะ ถนนไหม เฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้ลบ หน่อยหนึ่งแล้วกัน ว่าสร้างเป็นไอ้ ตัวนั้นได้นะครับไอ้พวกต้นไม้อะ เดี๋ยวสร้างเป็นต้นไม้ได้ สวยๆนิดนึง เสาไฟหนึ่งอัน โอเคดูดิ กระจายมาด้วย แล้วก็เปิดสวนเลย แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อไอ้ปืนในนี่เลย <laughs> ปืนลูกซอง ก็บอกว่า200โหตังค์หมดเลยอะ การทำสนามยิงปืนนี่ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ใช้เงินโคตรเยอะ6กระบอก โอเคครบแล้วครับรอคนมา ไหนดูดิกู้ระเบิดเป็นไง เอาลูกซองเลยนะกู้ระเบิด <laughs> ไม่เห็นมีคนมาเลยว่ะ อาจจะแพงเกินไปหรือเปล่า เหลือสัก 34.99 อ่ะ อาจจะแพงไปนะครับเมื่อกี้ คนเลยไม่เข้า โหคนไม่เข้าเว้ย อันนี้ขอเพิ่มราคานิดนึง อันไหนคนเยอะเพิ่มราคา นี่เพิ่มไม่ได้ นี่เพิ่มไม่ได้สนามดวล สนามดวลคนหายหมดเลยว่ะ ไม่มีคนดวลเลยนี่ลดลงหน่อย30แล้วกัน โอเคคนเริ่มมาแล้ว ไหนกู้ระเบิดเอ้า เดินทะลุออกไปเฉยเลย อ๋อคือจุดวางระเบิดตรงนี้แล้วก็กู้ระเบิดกัน นี่อะไรอ่ะติดบั๊ก <laughs> Bomb defuse มาแล้วครับมาแล้วครับ ทำไมสีน้ำเงินมันเหมือนจะเสียเปรียบทุกรอบเลยวะ ยังไงยังไง อันนี้บอกโคตรเบื่อ วางระเบิดนี่ เอาไว้เอาไว้ คือบางทีก็งงอะไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นคนวางหรือฝ่ายไหนเป็นคนกู้ อ๋อนี่ไงเนี่ยฝ่ายวางมาแล้วโอเควางแล้ว สีน้ำเงินกู้ เฮ้ยกู้ได้ด้วยว่ะ ไอ้คนมาเพียบเลย สนามดวลคนไม่มาเลยว่ะลดราคาหน่อย ลดที่หนึ่ง ดวลปืนสั้นไม่มาเลยอ่ะ ลดอีกหน่อยแล้วกันนะ เหลือ20คนเริ่มมาแล้ว กระจายกระจายกันมาหน่อย โอ้ย เร่งความเร็วแม่งกับปืนกล คือถ้าดูอย่างเงี้ยมันอาจจะเหมือนไม่ balance นะครับแต่จริงมัน balance นะ เนี่ยคือถ้าดูอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็ balance กันนะ คือผมจะสร้างนี้ไว้กั้นไงกั้นเป็นของคนงานตรงนี้ เนี่ยก็ balance กันนะ balance อยู่ ผมว่านะเดี๋ยวลบไอ้ตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้เป็น กำแพงสูงแล้วกัน เปลี่ยนระหว่างการแข่งขันเนี่ย วางระเบิดตรงนี้ กำแพงสูง โอเควางแล้วครับ สีน้ำเงินวาง สีแดงกู้ ยังไงยังไง I love the game mode on Arena Duel น้ำเงินชนะว่ะ น้ำเงินชนะเว้ย น้ำเงินกู้แล้วครับ โอ้โห โดนยิงหลัง น้ำเงินกู้ได้ว่ะ โอเค เงินก็มี 5,000 กว่า 5,600 5,700 แล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยว EP นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และมาคอมเมนต์ก่อนใคร